ในข้อที่ว่าสิ่งที่มีชีวิตนี่มันอยู่ตามลำพังคนเดียวหรือตัวเดียวไม่ได้ มันมีอะไรอยู่หลายอย่างหลายประการ ที่ธรรมชาติกำหนดมาในตัวแล้ว ว่าจะต้องอาศัยซึ่งกันและกัน แม้ที่สุดแต่จะรอดชีวิตอยู่ได้ด้วยการมีอาหารกิน ก็ยังต้องเนื่อง อยู่ด้วยกันและกัน คือว่า ในกรณีที่ตนเองไม่อาจจะช่วยเหลือตนเองได้ ก็มีผู้ที่ช่วยเหลือ ด้วยความเห็นอกเห็นใจกัน กิริยาการอย่างนี้สังเกตได้ แม้ ในหมู่สัตว์เดรัจฉาน มีความเป็นอยู่ที่ร่วมกัน รวมกันเป็นฝูง อย่างนี้มีความปลอดภัยกว่าที่จะแยกกันอยู่ เหมือนกับช่วยกันระมัดระวังอันตราย ช่วยกันป้องกันอันตรายช่วยกันต่อสู้อันตราย จึงเกิดมีระบบสังคม ต่างๆขึ้นแม้ในหมู่สัตว์เดรัจฉาน แม้แต่ต้นไม้นี่ก็เถอะถ้าเราจะมองดูกันสักนิดหนึ่งก็จะเห็นว่าการที่มันรวมอยู่กันเป็นกลุ่มนั้น มัน ต้านทานอันตรายเช่นพายุเป็นต้นได้ดี หรือว่ามันจะเก็บความชื้น อาหารหรือน้ำไว้ได้ดี กว่าที่จะแยกกันอยู่เป็นต้นโดดเดี่ยวไกลๆ เราจึงเห็นป่าไม้ที่หนาแน่น อยู่กัน อย่างปลอดภัยอย่างเจริญงอกงาม กว่าต้นไม้ที่จะอยู่ตามลำพังหรือโดดเดี่ยว อย่างนี้เรียกว่า มันรวมอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ว่า อยู่ตามลำพังคนเดียวไม่ได้ เกิดเป็นธรรมเนียมขึ้นมาเองเกิดเป็น วัฒนธรรม ประจำสิ่งที่มีชีวิตขึ้นมาเอง กล่าวคือการสังคมกันนั้น ถ้าจะมองดู ให้ ชัดลงไปอีก ถึงระบบต่างๆที่สังคมกันนี่ อย่างน้อยก็จะมองเห็นได้ว่าระบบแคบๆและระบบที่กว้างขวาง การสังคมกันแต่ภายในครอบครัว อย่างนี้เรียกว่ามันแคบ การสังคมกันนอกครอบครัวออกไปจนไม่มีขอบเขตอย่างนี้เรียกว่ามันเป็นระบบที่กว้างขวาง แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องกระทำให้ถูกต้องด้วยกันทั้งนั้น ถ้าท่านทั้งหลายไม่เข้าใจความหมายของคำว่าสังคม อาจจะไม่มองเห็นว่าการสัมพันธ์กันในครอบครัวก็เป็นการสังคม เพราะว่าภาษาไทยที่เราใช้กันอยู่นี่มันดิ้นได้หรือกำกวม ถ้าจะเอาความหมายที่แน่นอน ก็ถือว่า ถ้ามันมากกว่าหนึ่งคน แล้วก็มีทางที่จะใช้คำว่าสังคมได้ สำหรับการกระทำต่อกันและกัน หมายความว่าถ้ามันมากกว่าหนึ่งคนแล้วก็มันมี โอกาสหรือ ลู่ทางที่จะมีการสังคม จึงมีการสังคมได้แม้ภายในครอบครัว การที่ผู้หญิงกับผู้ชายจะสมรสแต่งงานกัน ก็เป็นจุดตั้งต้น ของสังคมครอบครัว จะต้องประพฤติกระทำให้ถูกต้อง แล้วก็ต้องมีบุตรมีหลาน เพิ่มจำนวนมากขึ้น ก็เป็นสิ่งที่จะต้องกระทำให้ถูกต้อง แม้พระพุทธองค์จะไม่ได้ทรงเป็นนักสังคมสงเคราะห์ แต่ก็ทรงบัญญัติธรรมะเกี่ยวกับสังคม ในครอบครัวนี้ไว้อย่างละเอียดละออ ซึ่งท่านทั้งหลายก็คงจะได้เคยได้ยินได้ฟังมา เป็นอันว่า พระศาสดา ที่สอนธรรมะในระดับสูงสุดเป็นโลกุตตระ ก็ยังได้ทรงชี้แจงถึงธรรมะ ขั้นพื้นฐานคือสำหรับสังคมทั่วไป สำหรับ ประชาชนเหล่านั้นจะได้ประพฤติให้ถูกต้องเป็นพื้นฐานเสียก่อน จึงจะมีความก้าวหน้าสูงขึ้นไป ในธรรมะในระดับที่เป็นโลกุตตระ เราจะถือว่าอันนี้เป็นวัฒนธรรม พื้นฐาน กล่าวคือการประพฤติต่อกันและกันให้ถูกต้องในทางสังคม